วันนี้เอาวิธีเลือกซื้อซิปมาฝากทุกคนนะคะ ซิปยาวเราจะใช้22นิ้วหรือ24นิ้วก็ได้ เวลาใส่เดรสใส่ ชุดแสก แต่ทีนี้เรามาดูเนาะตัวนี้ หัวซิปเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะเนี่ย กลมๆเวลาจับเนี่ยเราว่ามันจับยากเวลาลูดเนี่ย มันกลมแล้วก็จับยากเนาะ ทีนี้เราเลือกซื้อซิป ที่มีหัวแบบนี้ แบนๆนะคะแบนๆแบบนี้ ตรงนี้แบน เวลาเราจับปุ๊บเนี่ยเขาจะติดมือเราแบบนี้เลยนะคะจับปุ๊บติดแบบนี้เลยเราก็ลูดได้สะดวกนะคะแต่ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะกลมเวลาเราจับบางทีพลิกไปพลิกมา เนี่ยแล้วก็จับไม่ค่อยมั่นมือนะไม่ค่อยถนัดนะคะเนี่ยแบบกลมเนี่ยไม่ค่อยถนัด ส่วนมากที่ร้านจะใช้แบบแบนแบบนี้และความคงทน จากที่ใช้มาเลย 20-30 ปีเนี่ยนะ ก็คือแบบแบนเนี่ยใช้ทนกว่านะคะใช้ทนกว่าแต่ถ้าแบบหัวกลมเนี่ย เขาเหมือนจะ ใช้งานได้เสียง่ายง่ายประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาซื้อกันเราก็จะซื้อยกโหลเลยนะคะ ซิปซ่อนนะตัวนี้